สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม เจอกันอีกแล้วนะครับ
อ่ะ
ก็นะ
ป๋าจะอัปเดตเลยก่อนเชิญเลย
เออมันต้องอัปเดตก่อนดิเพราะว่าเวลาเราเข้ารายการนั้นเราก็ต้องมีเรื่องค้างคาที่ต้องเคลียร์กันให้มัน
อืม
หมดไปก่อนนะ สำหรับนี่ใกล้ถึงแล้วเนี่ยนะวันอังคารที่หก กันยานะครับก็เป็นฤกษ์ดี ที่ท่านอาจารย์จะทำแซกีให้นะครับ
อืม
เพราะว่าคราวที่แล้วก็มีคนพลาด พลาดไปทั้งสองคน นะติดโควิดขึ้นมา ป่าถึงบอกในช่วงที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยนะกำลัง
มันจะมีมันจะมีอะไรสักอย่างขัดขวาง
เออ ใช่ใช่
พูดกันง่ายๆก็เชื่อกันว่าเจ้ากรรมนายเวรนะ
เออบางทีขัด
ไม่อยากจะให้เราแบบว่า
ขัดขวาง
เออนิดนึง
ขัดแข้งขัดขาไว้ให้มันยากๆอย่างนั้นแหละนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวที่ใครที่จองไว้เลยที่จะทำไซกีวันอังคารที่หกกันยานะครับดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึงนะครับแล้วก็อย่าลืมนะ
อืม
ถ้าทานมังสวิรัติหรือว่าทานเจได้เลยสามวันก่อนที่เราจะทำพิธี ก็เป็นการปรับสมดุลนะทำให้เลือดเราสะอาดบริสุทธิ์ไม่มีอะไรที่มันปนมานะครับก็จะได้ไปทำกันเพราะว่าในพิธีไซกีเนี่ยเขาต้องใช้เลือด
อืม ค่ะ
นะก็จะเป็นสื่อ
ไหนไหนไหนงดแล้วนะ
สื่อพลัง
งดเนื้อสัตว์
เออ
งดหวาน งดแป้ง งดมันพอดีเลย
เออพอดีผอม
เออ ใช่ กินคลีนด้วยนะคะ
เอออ่ะ
เวลาจริงๆกินแบบนี้นะ อายุยืนนะป๋า
เออ
แล้วก็เขาเรียกว่าถ้ายิ่งกินน้อย ยิ่งอายุยืน
อืมนะ
นะคะกินมากอายุสั้น
เออกินน้อยตายยากกินมากตายง่าย
นะ เออ ใช่
อ่ะนะครับถ้าสนใจทำแซกีนะครับก็เปิดจริงๆอาจารย์เปิดให้ทุกทุกตำแหน่งนะครับ
ค่ะ อืม
ที่ที่ที่อยากจะทำนะครับ
แล้วแต่ระบุมาแล้วกันเพราะว่า
ใช่เพราะว่ามีหลายคนที่ทำเขาประสบความสำเร็จแล้วเขาก็ดีขึ้นนะครับเขาก็อยากจะเก็บนะบางคนนี่เก็บเก็บทุกทุกโพสิชันเลยทุกตำแหน่งเลยเนี่ย
คือ
ก็ก็แจ้งความจำนงกับที่คุณโอไปได้นะครับแล้วก็สำหรับส่วนคนที่อยู่เมืองนอกนะครับอย่างมีหลายคนติดต่อป๋ามาอย่างเนี้ยก็คือ
ค่ะ อืม
บางครั้งเนี่ยมันโอกาสยากมากบางคนตั้งแต่โควิดเนี่ยสามปีสี่ปีไม่ได้กลับมาเลยนะแล้วพอช่วงนี้มันสามารถมาได้เนี่ยเขาก็จะมาแต่บังเอิญช่วงที่เขามาเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับวันที่เราจัดนะ
อืม ใช่ ค่ะ อืมอืมอืม
หรือว่าในฤกษ์ของเดือนนั้นๆนะป๋าแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีเวลาเจาะ มันหมายถึงว่าถ้าทำเป็นบุคคลเนี่ยคนหนึ่งหรือสองคนเนี่ย
อ๋อ อืม
อันนี้จำเป็นนะกรณีที่จำเป็นต้องมาจากเมืองนอกแล้วก็จำเป็นต้องมาทำนะครับก็สามารถทำได้หรือนะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ การที่มาทำเองไม่ได้ แต่ให้คนในครอบครัวมาทำให้
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่สามารถทำได้นะอย่างเช่นนะ
อืม
พ่อแม่ ทำแทนลูกนะครับอันนี้มันจะได้ความห่วงใย เพิ่มเติมไปในคำอธิษฐานนะเพราะว่าไม่มีพ่อแม่คนไหนไม่อยากให้ลูกได้ดีนะครับ
อืม อืม
ฉะนั้นเวลาพ่อแม่เขาอธิษฐานแทนเราเนี่ยเขาก็จะตั้งใจอธิษฐานอันนี้ก็กรณีที่หนึ่งกรณีที่สองเนี่ยที่เพิ่งมีวันก่อนที่ถามป๋ามาคือทำให้พ่อแม่
ค่ะ อืม
อ่าในการที่ทำให้พ่อแม่เนี่ยก็คือใส่พลังของความกตัญญูเข้าไปนะใส่พลังของความปรารถนาดีที่อยากจะให้พ่อคุณพ่อคุณแม่มีสุขภาพดีเนี่ยก็จะทำให้มันจะได้สำลิดผลหรือมันจะเหมือนกับว่าเวลาเคล็ดลับสามประการ
อืม ค่ะ อืม
เวลาเราจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็จะทำให้มันมีพลังมากยิ่งขึ้นนะ
อืม
อันนี้ก็มีหลายคนที่ตัวเองดีแล้วก็นึกถึงพ่อแม่ก็เอาเลือดเอาเสื้อผ้าเอาผมเอาเล็บของพ่อของคุณแม่มาทำให้ก็ก็มี
อืม
หรือบางคนตัวเองดีแล้วก็เป็นห่วงว่าเฮ้ยลูกๆมันไม่มีความรู้เลยอีกหน่อยอาจารย์ก็ไม่รู้จะสอนหรือเปล่าเดี๋ยวเด็กๆก็ไม่มีความรู้เนี่ยแล้วเขาจะดูแลตัวเองได้ยังไงก็ให้เป็นมรดกก็คือเอาไปเอาลูกไปทำ
อืม
ไล่ไล่เก็บให้ลูกๆก็
เท่ากับว่าเขาก็มีพลังติดตัวไปเลย
อืมแล้วอีกไงเขาก็ส่งพลังย้อนกลับมาหาเราด้วยนะมันได้ทั้งทางขึ้นและทางลงอันนี้แนะนำว่าถ้ามีกำลังถ้ามีมีโอกาสนะก็ให้เก็บไว้มันก็จะยิ่งแข็งแรงแข็งแกร่งยิ่งขึ้นสนใจติดต่อไปที่คุณโอนะครับเบอร์คุณโอ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง สอง เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง สอง เก้า นะก็คุยกับคุณโอได้สอบถามรายละเอียดวันเวลากับคุณโอได้อ่ะ
อืม ช่วงนี้ที่ท่านอาจารย์รีบทำเนี่ย เพราะว่าอีกไม่กี่เดือนก็จะหมดยุคแปดแล้วนะคะ
สิบ สิบสี่เดือน
พอย่างเข้ายุคเก้าเนี่ย
นะ อ่า
ความวุ่นวายเดือดร้อนความปั่นป่วนของสถานการณ์ต่างๆ
อืม
มันจะมีให้เห็นรุนแรงยิ่งกว่านี้
อ่า
ทุกวันนี้เนี่ยก็ยังว่าเบาๆแล้วนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย
อาจารย์บอกแค่ประตูแค่ประตู
ใช่
นะยัง
แค่เริ่มต้นนะคะ
เริ่มต้นประตู
จะสังเกตดูได้ว่าเริ่มจะมีแล้วนะ เริ่มจะมีคดีความเสียหายหลายคดีที่เกี่ยวข้องกับการเงิน
เออ นะการเงินนะ
ใช่ไหม แล้วเราคุยกันมาตั้งแต่กลางนู้นละ
เออ
นะคะ ว่า
ว่า
พอสิ้นสุดยุคแปด ยุคแปดเนี่ยเป็นยุคของความมั่งคั่งใช่ไหม
อืม
พอสิ้นสุดยุคแปดเนี่ย เรื่องราวของความเสียหาย เรื่องเกี่ยวกับความมั่งคั่งเนี่ยมันจะมาละ
อืม ใช่นะก็ต้องระมัดระวังนะแล้วก็เรื่องเรื่องของโลกเนี่ยบางทีเราไม่ได้สนใจมัวแต่ดูเรื่องละครมัวแต่มัวแต่จริงๆบ้านเรานี่ข่าวสารต่างประเทศน้อยมากนะพวกเราไม่ค่อยรู้เรื่องต่างประเทศนะ
อืม ค่ะ อืม อัปเดตใช่ไหม
เออหัดหัดหัดดูบ้างหัดดูหัดดูว่าโลกนี้มันไปถึงไหนแล้วมันจะลบกันอยู่แล้ว
คือ คือ แล้ว แล้วข้อสำคัญเนี่ย ค่าย ค่ายข่าว
อืมอืม
ค่ายข่าวในเมืองไทยเนี่ยยังยังมีข้างเดียวอยู่นะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเอ็นเอียงไปทางฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
แล้วฟังก็ต้องฟังกว้างๆใช่
ซึ่ง
เออ
อันนี้อันตราย เพราะว่าณปัจจุบันนี้ทุกวันนี้เนี่ยแม้แต่เรื่องการข่าวสาร
มันเป็น
การข่าวเนี่ยนะคะ
อ่า สำคัญ
ข่าวเนี่ยจริงปลอมก็ไม่รู้แต่ว่ามันมี
ใช่ใช่
propaganda เขาเรียกการโฆษณาชวนเชื่อ
เออ ชวนเชื่อ
ซึ่ง
ใช่
สมัยก่อนเนี่ยก็ใช้กันอยู่ตั้งแต่สมัยยุคไหนมาแล้วล่ะ
ใช่
แต่แต่การโฆษณาชวนเชื่อในยุคนี้เนี่ยมันเร็ว
แล้ว โหมันเนียน
มันไว แล้วมันเนียนใช่มันเนียนมาก
แล้วมันเนียนใช่ นะคือนี่เขาสามารถสร้างเหมือนหนังแล้วก็เอาหน้าคนเข้าไปเหมือนที่พวกเราชอบเล่น Facebook อ่ะ
อ่าฮะ
เออเอาหน้าตัวเองเข้าไปเปลี่ยนเป็นคนนู้นเปลี่ยนเป็นคนนี้ได้เลยเนี่ยโดยที่ที่บางทีเออเหมือนเป๊ะเลยแล้วก็
อืม อืมอืม อืม เหมือนเป๊ะเลย ไม่รู้เลยใช่ไหม
การที่ให้ fake news ข้อมูลเท็จอะไรพวกนี้นะเพราะฉะนั้นหัดเป็นคนที่เรียนรู้แล้วก็ดูโลกกว้างๆนะ
ค่ะ อืม ใช่
สุดท้ายเนี่ยดูว่าวิธีดูนะวิธีดูก็คือใครได้ประโยชน์
อืม ใช่ หมาย หมายความว่าจากในข่าวนั้นใช่ไหมอ่าจากเรื่องราวทั้งหมดอ่ะ
จากสตอรี่นั้นนะเออว่าแล้ว สรุปแล้วใครได้ประโยชน์
อืม
เออเพราะฉะนั้นมันก็จะเห็นแล้วว่าทิศทางมันจะไปทางไหนนะอันนี้ก็เตือนไว้เป็นข้อมูลแล้วกันเพราะว่ามันจะเข้าไปสู่เขาเรียกกาลียุค นะช่วงของการเปลี่ยนถ่าย
ใช่ อืม ก็คือ
แล้วก็การสลับขั้วจากพลังตะวันตกเป็นพลังตะวันออกเหมือนที่เราเรียนกันจากแปดเป็นเก้าเนี่ยมันก็จะวุ่นวาย
มันแล้ว แล้วมันจะเข้ากับ มันจะเหมือนกับครบ century พอดี
เออ
พอครบ century พอดีเนี่ย เขาจะเรียกว่า Great Reset
อืม
นะคะ คือเริ่มต้นใหม่
อืม
ทีนี้การกระบวนการของการเริ่มต้นใหม่เนี่ย ด้วยความที่มันเป็นโลกทั้งใบอะนะ
อืมอืมอืม
มันก็จะไม่ใช่ใช้เวลาแค่ สาม ปี ห้า ปี
อ่าเพราะฉะนั้น
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันจะใช้เวลาอาจจะเกือบสิบ
ผมไปสิบปีอ่ะเออ
ปีเขาเรียกว่า หนึ่ง decade เลยล่ะ
เออเออ
หนึ่ง decade เลย
นะ
ต้องสังเกตดูตั้งแต่สมัยยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมการล่มสลายของ
อ่าก็
อ่า อุตสาหกรรม
เออ
การล่มสลายของการปกครองแนวคอมมิวนิสต์นะคะการล่มสลายของระบอบกษัตริย์
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
ระบอบสมบูรณ สมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ย เวลามันล้มเนี่ยมันจะล้มเป็นโดมิโนแต่ณปัจจุบันเนี้ยสิ่งที่จะล้มเนี่ยคือระบบทุนนิยม
เออ เออมันก็เพราะว่ามันมัน
อ่าระบบทุนนิยม
บอกแล้วตามเหตุปัจจัยนะสูงสุดแล้วมันก็ต้องต้องตกตาม
ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะใครที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์อย่างที่ป๋าเกริ่นไปตอนต้นรายการเรื่องแซกีนะ
อืม อืม
อาจารย์บอกว่ามันอยู่ที่การเตรียมตัวของเราถ้าเราเตรียมตัวดีเตรียมตัวเอาเอาพลังของยุคแปดไว้ถือไว้กับตัวหรือติดตัวไว้เนี่ยเปลี่ยนตัวเองให้มันเป็นแปดที่ถาวรเนี่ย
ค่ะ อืม
พอเราเตรียมตัวดีแล้วเราเข้าไปในยุคที่มันเหมือนกับเรามีไฟฉายอะแล้วเราเข้าไปในที่มืดใช่ไหม
อืมอืมอืม
อืมแล้วเราก็เปิดไฟได้เลยเราก็ไปต่อได้เลยใช่ไหมแต่ไม่ใช่แบบอยู่ดีๆปุ๊บไปถึงปุ๊บมืดเลยอย่างนี้แล้วก็ไปนั่งไปหาว่าเฮ้ยเราจะเอาไฟฉายจากที่ไหน
อืม เออ เออ หรือไม่ก็คลำทางมะงุมมะงาหราไปนะคะเออ
นะ เออ เออก็หัวแตกหัวล้างข้างแตกไปสะดุดหกล้มบางทีตกเหวตกอะไรไปยังไม่รู้ตัวเลย
คือ
เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวให้พร้อมนะครับก็คือดีที่สุด
ใช่ แล้ว ต้อง คือนั่นแหละ เติมพลังตัวเองไว้ เพราะว่าเราจะสังเกตเห็นได้ว่าหลังๆเนี่ยเวลาเราไปตรวจบ้านไหนอะ
อืม
ทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันนะว่าบางทีทันทีที่ทำ
อืม
ทำแพะหยางมา หรือว่าทำปีจักจั่นมา
อืม
ทำอะไรมาก็ตามเนี่ย บางทีมันเปลี่ยนแปลง ทันทีเลยแล้วก็หลายคนที่
อ่าก็
ที่เตรียมตัวมาตั้งแต่ก่อน ก่อนเกิดโควิดนะคะ
อืม
ขึ้นบ้านดาวเหินบ้าง ทำแซกีมาไว้แล้วบ้าง
อ่า อืม
มีของขลังทำฮวงจุ้ยบ้านไว้แล้วบ้างเนี่ย
นะ
ส่วนใหญ่จะผ่านวิกฤตแบบไม่เจ็บตัว
เออไม่ค่อยเจ็บตัวนะถึงมันมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ที่อาจจะยังไม่ไม่ชัดเจนนะแต่ว่ามันก็จะเป็นทิศทางที่มันดีขึ้นอันนี้อันนี้ฝากไว้เลยนะเป็นการ
อืม ใช่ แล้วจะบวกมากกว่าคนอื่นด้วยนะ
ถูกถูกเวลาอะไรมันก็จะไม่ค่อยเสียหายนั่นแหละ
อืม อืม
ก็เอาเนี่ยเห็นภาพละเวลามันก่อนมันจะมืดอ่ะเรามีไฟฉายเรามีคบไฟเรามี
ค่ะ เออใช่ใช่
อุปกรณ์เนี่ยเราก็ไม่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 
เออ ค่ะ
ไปต่อได้แหละแต่ถ้ามันอยู่ดีมันพอมันมืดไปปุ๊บทีนี้แหละซวยละมันนึกถึงอาจารย์แล้วจะหาไฟฉายเนี่ยนะบางทีมันไม่ทันนะต้องเตรียมตัวกันเอง
อืม ใช่ เขา เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะ บางทีเนี่ยกว่าเราจะรู้ตัวนะนะ ภัยพิบัติมาถึงหน้าบ้านละ
ถูก
อืมถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวไว้เลยเนี่ย
นะอ่ะ
มันก็นั่นแหละ
อ่าทีนี้
ลำบากกันทั้งหมดนะคะ
ใช่ ทีนี้พอเตรียมตัวพร้อมแล้วก็ไปปรับปรุงบ้านอีกนิดหน่อยนะ
อืม ค่ะ อืม
ทำให้มันแข็งแรงแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเหมือนกับว่ามีไฟแล้วก็เอาไฟนั้นไปใช้ให้มันถูกที่ถูกทางนะ
อืม
มันก็จะได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะตอนนี้เรากำลังเข้าสู่เรื่องของที่เราคุยกันเรื่องเตา
อืม
นะไอ้เตาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่ที่ละเอียดอ่อนมากนะเพราะว่ามันเป็นตัวแทนของการทำมาหากิน
<chuckles> ค่ะ
เพราะฉะนั้น ความใส่ใจของเตาเนี่ย ต้องมาเป็นที่หนึ่ง นะอย่างเช่นอย่างเช่นนะตัวอย่างนะมีกรณีเนี่ยเตาเนี่ยจริงๆเป็นธาตุไฟ
อืม
นะเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นไฟที่เป็นไฟจริงๆมันถึงจะเรียกว่าเตา
เป็นเปลวไฟ
เออเป็นเปลวไฟที่มันจะเรียกว่าเตาทีนี้มันรุ่นใหม่มันเป็นแก๊สใช่ไหมมีบางกรณีที่ท่านอาจารย์อยากจะให้มันแรงจริงๆนะคือเพิ่มประสิทธิภาพในการทำมาหากินให้มันรุนแรงมากขึ้นหรือให้มันได้ผลมากขึ้นอาจารย์อาจจะให้กลับไปสู่ยุคโบราณเตาเศรษฐี
อืม อ่า คือใช้เตาอั้งโล่
ใช้เตาอั้งโล่
ใช้เตาที่จุดถ่านจริงๆนะคะ
อืม
เพราะว่า เพราะว่าถ่านยิ่งถ่านเผาจากไม้เนี่ยนะยิ่งเท่ากับว่าไม้เสริมไฟ
อืม อืม
ให้เกิดความรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม
แล้วเปลวไฟที่เกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยมัน
อ่า
มันไม่ได้เกิดจากลม
เออ
นะคะ มันเกิดจากไม้
ไม้ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยความมั่นคงของเปลวไฟ ความอุ่นระอุของไฟเนี่ย
อ่ะ
มันมีมากกว่า
อ่ามันก็จะมีพลังเยอะ
อืม ใช่ค่ะ
มากนะอันนี้
พลัง พลังของอั้งโล่เนี่ยก็จะแรงมากกว่าเตาแก๊ส
อ่า นะถ้าบ้านไหนทำได้บ้านไหนทำได้บ้านไหนมีโอกาสที่เชิญท่านอาจารย์แล้วสามารถทำได้
อืม อืม
ท่านอาจารย์มักจะให้ใช้นะครับหรือบ้านไหนที่จำเป็นต้องมีการแก้ไขสถานการณ์ด่วน
อืม
อาจารย์ก็จะให้ใช้เตาอั้งโล่แทนนะ
ส่วนใหญ่เมื่อก่อนเนี่ยเวลาท่านอาจารย์ให้ใช้เตาอั้งโล่เนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นธุรกิจที่เป็นร้านอาหาร
อืม
ที่ท่านอาจารย์บอกว่าเอ้ยงั้นใช้เตาอั้งโล่ไปเพื่ออะไร
อ่า
อันเนี้ยจะเพราะว่าเตาอื่นๆของเขาเนี่ยบางทีเตาในครัวเวลาในครัวใหญ่เนี่ยมันมันย้ายไม่ได้มันยกไม่ได้เพราะว่าระบบครัวเนี่ยมันค่อนข้างตายตัวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเตาเคล็ดเป็นพิเศษหนึ่งเตาซึ่งเตานั้นเนี่ยก็จะใช้
อืม มีหลายเตา อืม อืม อืมอ่า เตาอั้งโล่
สำหรับใช่เป็นเตาอั้งโล่ซึ่งอาจจะแค่ต้มน้ำทำตุ๋นทำอะไรก็ได้แล้วส่วนใหญ่นะ
ต้มน้ำ ตุ๋นเออ
อาหารอะไรก็ตามที่มันมาจากเตานั้นนะป๋ามันจะกลายเป็นเมนูยอดฮิต
ทำ เออมันจะ ขึ้นชื่ออ่ามันก็จะเป็นอาหารที่ยอดนิยม
อืม ก็คือ เวลาเราทำธุรกิจเนี่ย
อืม
ลูกค้าจะติดใจไม่ติดใจลูกค้าจะอยู่ไม่อยู่เลยนะอยู่ที่เตา
อืม ใช่
สมมุติถ้าเตาไม่มีพลังเนี่ยนะมาครั้งเดียวจบเลยอืม
อ่า อ่าอาหารก็จะไม่อร่อยนะครับอันนี้ก็นี่ก็คือเรื่องหนึ่งอ่ะทีนี้พอพูดถึงเตามันเป็นเรื่องของของความสำคัญแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะอืม อืม
เพราะฉะนั้นตัวเตาเองเนี่ยก็ต้องเสียหายไม่ได้
ค่ะ
นะเช่นหมายถึงสมมุติถ้าเราใช้ อ่าเตาที่เป็นเตาที่เขาก่อขึ้นมาสมมุติแบบโบราณ
อืม
ถ้าเตาแตก
ร้าว
เอ่อทำให้ทำให้เกิดความเสียหายในการทำมาหากินนะ
อย่างรุนแรงนะอย่างรุนแรงบอกเลยนะ
อย่างรุนแรงใช่ นะ เอออันนี้ขนาด
ถึงขั้นล่มจมได้เลยนะอืม
ลงขนาดโรงเจยังเจ๊งนะ
อ่าเพราะเตาร้าว
ต้องเข้าใจอย่างนี้เออเพราะเตาแตกเนี่ยนะอาจารย์ต้องไปแก้ให้ถึง
เตาเขาเป็นเตาโบราณนะเตาก่อ
เตาโบราณใช้เตาก่อนะครับงั้นขนาดเตาแตกเนี่ย
แล้วแล้วเวลาจะก่อเตานะก็ต้องหาฤกษ์ยามที่ดีมากๆเลยนะ
เออ หาเลิกยาม ใช่
ก่อเตาผิดในฤกษ์ยามที่ผิดเนี่ยเป็นปัญหาอีกอืม
อ่า อ่าทีนี้ถ้าเป็นเตาสมัยใหม่แล้วมันจะเจ๊งได้ไงนะ
ค่ะ อืม
ป๋าเคยเห็นบางบ้าน
ยังไงคะ
ผุแล้ว แบบใช้ทนมากอ่ะ
อ่าโอเค
ไอ้ขอบเตานี่ผุจะเป็นรูอยู่แล้วเนี่ยจะทะลุไม่ทะลุอยู่แล้วเนี่ย
เคยเคยเคยมีมีมี <laughs> เคยเคยใช้มาที่บ้าน
เอออันนี้ก็ เออก็
<laughs> โดยเฉพาะเหล็กเหล็กที่เป็นขาตั้งอ่ะเออกร่อนแล้วกร่อนแล้วเออ
เออ ที่มันเอียง ไม่มั่นคงแล้วอะไรแบบนี้ไม่เอานะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ไม่ค่อยดีคือเตาปิกนิกเตาที่มันเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้โดยที่มันไม่ได้อยู่กับที่เนี่ย
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าเตาอ่ะมันจะต้องมีตำแหน่งของมันนะการวางเตาต้องมีตำแหน่งเฉพาะแล้วเตาเนี่ยมันไม่เหมือนกับเคสอย่างอื่นนะเคสอย่างอื่นเนี่ยเตียงตู้โต๊ะเนี่ยมันต้องวางในตำแหน่งมงคล
อืม อืม
แต่เตาเนี่ยมันต้องวางในตำแหน่งอัปมงคลเพราะมันต้องเผาอัปมงคล
อืม ค่ะ
เออดึงพลังมงคลมาใช้เพื่อเผาอัปมงคลอันนี้มันเป็นเคสแต่ว่าเราต้องไปเรียนรู้มากกว่านี้
เผาอัปมงคลเพื่อให้เป็นมงคลอ่าอย่างนั้นดีกว่านะคะแต่
เออเราต้องเรียนรู้มากกว่านี้อ่ะทีนี้มีอะไรอีกเตาเดี๋ยวยังไม่หมดตัวเตาเองเนี่ยห้ามเมื่อกี้ที่เมื่อคราวที่แล้วที่ว่าบอกห้ามสกปรกทั้งบนเตาและใต้เตา
อืม
อืมนะบางคนเนี่ยบนบนเตาอ่ะสะอาดใช่ไหมเหมือนที่เราบอกนะพอยกมาข้างล่างนี้เขอะเลยอันนี้ใช้ไม่ได้นะอันนี้ผิด
อืม
สองคือบางครั้งใต้เตาเนี่ยเป็นตู้เก็บของ
อืม
นะแล้วมันแบบโอ้โหมัน
อืม สุด
สุดเอออันนี้ก็ไม่ได้
หรือแม้กระทั่งใต้เตาเนี่ยเป็นเป็นถังขยะอะ
ถังขยะก็ไม่ดี
อ่าเพราะว่าสมัยนี้มันจะมีไอ้ที่ที่ถังขยะห้อยไว้กับฝาใช่ไหมคะ
เออ ใช่นะ
บางทีเขาก็อาศัยว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วจะต้องอันนี้
อ่ะ อ่ะอันนี้ก็นี่ก็นี่ก็เป็นข้อห้ามนะครับแล้วก็คราวที่แล้วเราก็บอกแล้วว่าห้ามแสงโดนเตา
ก็มีเหมือนกันก็ไม่ได้
บางบ้านเนี่ยอย่างที่บอกเป็นทาวน์เฮาส์เป็นตึกแถวที่มันไม่มีแสงแล้วเวลาเขาก่อหลังบ้านขึ้นมาเขาก็ต้องการให้มันสว่างเฮ้ยเขาก็จะใส่แผ่นใส
ค่ะ อืม
นะใส่แผ่นใสบริเวณหลังบ้านแล้วบังเอิญตรงนั้นเป็นที่ตั้งเตาแบบนี้ไม่ได้
ใส่แผ่นใสที่หลังคาให้แสงทะลุมานะคะจะได้สว่างทั่วกัน
อ่าใส่แผ่นใส อ่าแสง อ่าแสงลงตรงๆโดนเตาไม่ได้เป็นอัปมงคลนะครับ
อืม อันนั้นเนี่ยจะทำให้ป่วย เรื้อรังรักษาไม่หายนะคะแสงลงเตาแล้วก็
อ่า อ่าอันนี้คือแสงลงเตา
เอ่อไม่มีพลังในการทำมาหากินเพราะว่าแสงอาทิตย์หรือแสงแดดเนี่ยจะเผาพลังของเตาไปหมดแล้วนะคะจะเผาพลังหยางของเตาอ่ะ
อืม ใช่ อ่า
ให้หายไปเพราะว่าแสงแดดมันแรงมากไงอืม
หายไป ใช่ แล้วอีกกรณีหนึ่งนะรูระบายอากาศ
อืม
คือฮูดฮูดดูดอากาศไม่เป็นไร
อ่าแต่ว่าไอ้ตัวพัดลมหมุนหมุน
อ่ะ เออที่มันอยู่ตามโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยที่มันเป็นมันเป็นปล่องแล้วก็เพื่อเพื่อเวลามันระบายอากาศด้วยความร้อนมันก็จะหมุนเนี่ย
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนั้นก็ห้ามอยู่บนเตานะอ่ะอันนี้ก็ไม่ได้ก็จะทำให้เตาไม่แข็งแรงแล้วอีกอันนึงที่สำคัญนะ
อืม
<laughs> บางบ้านก็มีคือส้วมบนเตา
เดี๋ยวนะอ่ะเข้าใจเข้าใจเพราะว่า
คือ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 ที่มันเป็นตึกแถวเนี่ยบางที
วางการวาง
ตำแหน่งอะ position คือข้างล่างเนี่ยโอเคเขาเอาห้องน้ำไว้ตรงกลางบ้านแล้วก็เขาก็เอาเตาไปไว้หลังบ้านใช่ไหม
อืม หรือว่าห้องน้ำใต้บันไดขึ้นบันไดไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นห้องน้ำแต่ว่าเตาเอ่อข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ว่างซึ่งก็จะถูกต่อเติมมาเป็นครัวอะไรแบบนั้นเออ
อ่า อ่า เออแล้วก็พอข้างบนปุ๊บก็กลายเป็นเตาอยู่อย่างเงี้ยนะก็ทำให้ไม่แข็งแรง
อืม พูดง่ายๆว่าห้องน้ำเนี่ยเหนือครัวก็ไม่ดี
อ่า
ชิดครัวก็ไม่ดี
ไม่ดี
เดินผ่านครัวเอ้ยเดินผ่านห้องน้ำก่อนถึงครัวก็ไม่ดีนะคะ
ใช้ อ่า เออเขาห้ามใช้ผนังเดียวกับห้องน้ำเป็นผนังเดียวกับครัว
ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าครัวเนี่ยต้องการความเป็นหยางสูงสุดนะในขณะที่ห้องน้ำเนี่ยจะเป็นตัวปลดปล่อยพลังหยินนะคะ
อืม ใช่นะ
เราเคยเจอสภาวะที่
เขาเรียก เอาอิงอ่ะเอาเตาอิงส้วม
เอ่อ โหเตาอิงซั่ว
เออหมู่บ้านจัดสรรน่ะก็จะเป็นห้องน้ำใช่ไหมพอหลังห้องน้ำก็จะเป็นเตาแล้วก็เตาก็จะอิงส้วมเลยอันนี้ก็เสียหายลำดับที่หนึ่งแล้วนะ
อ่า
มีอีกบางกรณีคือโถส้วมหันมาตรงเตาเลยอันนี้หนักเข้าไปใหญ่เลย ก็แปลว่าส้วมพิฆาตเตา
เวลาโถพิฆาตเตาเนี่ยนะ
โดนโกง
ร้อยทั้งร้อยนะ
อืม
โดนโกงแล้วโดนโกงคือมักจะโดนโกงจากคนใกล้ชิด
ใช่แล้วโกงหนักด้วย
แล้วข้อสำคัญเนี่ยโกงจนหมดตัวหมดตัวไม่พอมีหนี้ก้อนหนึ่งมาทิ้งไว้ให้ด้วย
เออ นี่เออ เห็นไหม
อันนี้อันนี้เวลาเวลาโดนโกงแบบนี้เนี่ย
อืม
ไม่เหลืออะไรเลยจริงๆอ่า
ใช่ เพราะฉะนั้นต้องสัง
ดีไม่ดีจะมีคดีด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องสังเกตดีๆนะมันไม่จำเป็นว่าห้องน้ำเนี่ยมันไม่บางทีห้องน้ำไม่ได้อยู่ติดครัวนะ
เราเรา อืม
แต่ห้องน้ำมันอยู่ไกลออกไปแต่ว่าแนวโถมันตรงถ้าทุกคนที่สังเกตเวลาทีมงานไปทำแปลงที่บ้านพวกคุณเนี่ยเขาจะชี้แนวชี้แนวชักโครกว่าชักโครกนั้นไปทางไหนบ้างแล้วเขาจะวัดแบบละเอียดเลยนะว่าจากผนังเนี่ยห่างออกมากี่เซนเป็นตำแหน่งชักโครก
ว่ามันแทงไปไหนบ้าง อืม อืม <coughs> อืม
แล้วมันตรงกับเตาไหมมันตรงกับครัวไหมมันตรงกับประตูไหมนะไอช่องทางสำคัญเนี่ยมันจะต้องดูด้วย
อืม แต่อีกภาวะหนึ่งที่เจอแล้วมีความรู้สึกว่า มันไม่น่าจะอยู่ไหวหรือว่าจะกินอร่อยเนี่ยนะคะก็คือกรณีที่มีพัดลมดูดอากาศจากห้องน้ำอ่ะแล้วมันเข้าครัว
เออ
คือเป็นช่องทางผ่านไปหลังบ้านนะพี่
มันไม่มีทางไปมันไม่มีทางไป
มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนะ นี่กินอะไรลงไปเนี่ย
เออนะแค่แค่แค่สุขาอนามัยมันก็ไม่ผ่านแล้วนะ
ใช่ไหม เออถูกเพราะว่ามันเราเรารู้อยู่แล้วนะว่าห้องน้ำเนี่ยเป็นเป็นตัวที่จะสะสมเชื้อโรคใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วในขณะที่เราครัวเนี่ยเราทำกินเพื่อที่จะบำรุงเลี้ยงร่างกายอ่ะเออเพราะฉะนั้นมันก็
เออ
ดูแล้วมันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะอืมนั่นแหละ
เออนะ อ่ะ นี่ตอนนี้ก็เป็นเตาตอนสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องอื่นแต่ว่ามีอีกอันนึงนะบางบ้านบอกโอ้โหเรื่องเยอะจังเลยพี่รอนอันนู้นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ไม่มีไม่มีเลยแล้วกันเออ
ค่ะ ไม่มีเลยแล้วกันเออ หนูใช้หรือไม่ก็หนูใช้เตาไฟฟ้าเออไม่ไม่มีกำลังนะคะไม่มีกำลัง
เออ ไม่มีเลยไม่ได้ นะครับ ไม่มีเตาไม่ใช้เตาทำมาหากินไม่รวยนะครับ
สู้เขาไม่ไหว สู้เขาไม่ไหว
อ่าอาจารย์บอกว่าอยากรวยต้องมีเตา
แล้ว เมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นคนอื่นคนนอกเห็นเตาตั้งแต่ก่อนเข้าประตู
อ่า
หรือว่าเห็นตั้งแต่นอกบ้านเนี่ย
อืม
อันเนี้ยแสดงว่าเราเราเก็บความลับทางธุรกิจไว้ไม่ได้นะคะ
อืม
เราจะไม่มีความสามารถในการที่จะไปแข่งขันกับคนอื่นเขาเลยข้างนอกสู้เขาที่ไหนตายทุกรายนะคือหมายความว่าแพ้ทุกครั้ง
อืม ใช่นะ ใช่
ในทุกสมรภูมิ
ก็มีตัวอย่างนะที่บ้านหนึ่งที่เราไปตรวจที่ภูเก็ตเปิดประตูหน้ามาเห็นถึงเห็นเห็นครัวเห็นยันเตาเลยสรุปสรุปว่าโดนโดนโดนโกง
อืม อืม ทำไม ทันสมัยมากเกินไป
แล้วก็มีคดีความใหญ่โตเลยนะอันนี้ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งอ่ะ
คือคือ ด้วยความโล่งอะเนาะ
อืม
อืม
อ่ะแค่นี้แหละวันนี้โอ้โหพอสมควรนะแล้วก็
เผลอแป๊บเดียวตายละ
เดี๋ยวเราคุยคุยกันเรื่องอื่นต่อไปเรายังอัปเดตไปไม่ถึงไหนเลย
ค่ะ อืม
นะแล้วเดี๋ยวเจอกัน
โอเคสวัสดีค่ะ